สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่รั้ววิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง วิทยาลัยทางการศึกษาด้านวิชาชีพ สังกัดกรมอาชีวศึกษา มาฟังประวัติความเป็นมาคร่าวๆของวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2539 โดยมีนายสุขวิทย์ รังสีพล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ลงนามในประกาศเป็นสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงตั้งอยู่เลขที่ 119 หมู่ที่ 7 ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ในเนื้อที่ประมาณ 150 ไร่ วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 7 กิโลเมตร และตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ห่างจากตัวเมืองนครศรีธรรมราช 60 กิโลเมตร วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงจัดตั้งขึ้นเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาวิชาชีพ ในพื้นที่ที่มีการขยายตัวของประชากร และการขยายตัวทางเศรษฐกิจ โดยเพิ่มปริมาณการผลิตกำลังคนในสาขาวิชาชีพที่ขาดแคลน เพื่อให้จบออกสู่ตลาดแรงงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายวิวัฒน์ ศรีบุญนาคเป็นผู้บริหารสถานศึกษาคนปัจจุบัน และได้มีรองทั้ง 3 ท่านได้แก่ รอง นพณัฐ หงษา และรองปิยมาศ สุวรรณมณี และรองสมภาพ ขนุนทอง ผมจะพามาทำความรู้จักแผนกที่ผมกำลังศึกษาอยู่ คือแผนกอิเล็กทรอนิกส์ แผนกอิเล็กทรอนิกส์มีคุณครูผู้สอนอยู่จำนวน 5 ท่าน ได้แก่ 1. คุณครูขจรยศ ปลอดชูแก้ว เป็นหัวหน้าแผนก 2. คุณครูอดิศักดิ์ รัตนคต รองหัวหน้าแผนก 3. คุณครูกิตติพันธ์ สุวรรณน้อย 4. คุณครูสุพนัท รัตนบุรี 5. คุณครูพิมมณี นวลศรีทอง
และผมจะพามาดูบรรยากาศของแผนกอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ แผนกอิเล็กทรอนิกส์เป็นแผนกที่มุ่งเน้นในการคิดวิเคราะห์คำนวณ และได้ปฏิบัติงานจริงอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการต่อวงจร การเชื่อมและสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และได้รู้จักเครื่องมือเครื่องใช้ในการเรียนอีกมากมาย อยากจะชวนพี่ๆน้องๆมาเรียนรู้ด้วยตัวเอง จะรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของการเรียนอิเล็กทรอนิกส์ จบไปแล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการประกอบธุรกิจของตนเอง การรับราชการ เป็นพนักงานบริษัทก็สามารถทำได้เช่นกัน สุดท้ายนี้ขอเชิญพี่ๆน้องๆ มาเรียนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยกันนะครับ มีอะไรสนุกๆตื่นเต้นมากมาย แถมมีวิชาติดตัวอีกด้วย ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอบคุณครับ